ครับตรงนี้นะครับเป็นเรื่องของการเรียนพื้นฐานการโจมตี พื้นฐานการโจมตีประกอบไปด้วย หลักๆนะครับ หลายๆท่วงท่าเลยนะครับท่วงท่าแรกเลยนะครับ ที่เราอยากจะเรียนคือเป็นเรื่องของการเรียนรู้เรื่องจุดวิกฤตนะครับ จุดวิกฤตเนี่ยเป็นหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเข้าใจนะครับ ว่าเฮ้ยจุดวิกฤตมันคืออะไร จุดวิกฤตเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับ มันจะเป็นเรื่องของ เวลาที่เรา แบบว่าเจอสถานการณ์ใด ๆ ก็แล้วแต่นะครับ แล้วเรา อยากที่จะ นะครับโจมตีคู่ต่อสู้ เราจะมองหาครับว่าจุดวิกฤต เป็นแบบไหนนะครับ ซึ่งในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยพวกเราลองดูครับ หมากขาวเนี่ยจุดสำคัญของหมากขาวอยู่ที่ตรงไหนครับ มองปุ๊บต้องเห็นภาพเลย ถ้าเรามองแล้วเห็นว่าตรงไหนเป็นจุดอ่อน ตรงไหนเป็นจุดวิกฤตของขาวนะครับ นั่นหมายความว่าเรามีเซนส์เรื่องการโจมตีแล้วครับ
N17 ครับ
เอ่อ N
N17
N17
N17 นะครับโอเค N17 มีอีกไหมครับ โอเค โอเคครับหลายๆท่านนะครับก็ N17 ถูกต้องครับเพราะว่าการที่เรามองเห็นในตรงจุดนี้ได้นะครับผมถือว่าโอเคมากๆนะครับก็อยากให้พวกเราใช้แบบนี้ครับนี่คือเซนส์ล้วนๆไม่ต้องใช้ความรู้ความเข้าใจอะไรมากมายแต่ให้เห็นว่าจุดไหน จุดเนี้ยจริงๆมันเป็นจุดสร้างห้องของขาวครับถ้าดำได้แยกนะครับขาวกลุ่มนี้จะกลายเป็นอะไรที่แบบโอ้โห แย่มากใช่ไหมครับเนี่ยอย่างเงี้ยถูกโจมตีนะครับแล้วก็ล้อมต่อ การโจมตีนะครับ concept ของการโจมตีอันนี้ผมขอบอกเอาไว้เลยนะครับ concept ของการโจมตีคือการเดินเพื่อค้ากำไรครับ หลายๆคนเดินเพื่อฆ่าเขา แต่การเดินเพื่อฆ่าจำไว้เลยนะครับนั่นคือทางเสื่อมที่หนักหนามากครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เราคิดฆ่าคู่ต่อสู้เมื่อนั้นคู่ต่อสู้จะรอดและเขาจะกลับมากินเราครับ นะครับจำไว้เลยนะครับก็คือ เขาหนีเราก็ล้อมแค่นี้เองครับเขาช่วยเราก็สร้างบ้านไปเรื่อยๆเห็นไหมครับ ลักษณะแบบนี้ครับมันจะส่งผลให้หมากดำเนี่ยได้โครงสร้างใหญ่มากครับ ใช่ครับถ้าเรามีความรู้สึกว่าเขาต้องตายเมื่อไหร่นะโอ้โห หมากเรานี่จะผิดเพี้ยนแล้วก็โหดร้ายทารุณมากนะครับแล้วมันจะส่งผลให้ มุ่งอยากเอาชนะมากเกินไปนะครับจนลืมดูแผลตัดมั่งจนลืมดูความเหมาะสมของสถานการณ์บางครั้งเขารอดนะครับแต่เขารอด2แต้มเห็นไหมครับเนี่ยวิ่งไปตั้งไกลนะครับดำได้พื้นที่ไปละ15ดำได้โครงสร้างพื้นที่และอิทธิพลเพิ่มไปอีกประมาณ 20-30 แต้ม แบบนี้เสียหายและขาดทุนย่อยยับนะครับต้องระวังในส่วนนี้ให้มากๆนะครับผมต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าอย่างนี้อันตรายนะครับพอเรามาถึงลักษณะแบบนี้ให้เรามองเห็นนะครับอย่างแรกเรียกว่าจุดวิกฤตครับจุดวิกฤต เรามาดูตัวอย่างที่2นะครับก็คือรูปร่างที่ให้เห็นเด่นชัดเลยครับว่าเฮ้ยเราแบบว่า เราจะทำยังไงดีให้เห็นว่ามันมีจุดวิกฤตที่เกิดขึ้นนะครับก็คือรูปร่างที่เราเจอบ่อยๆมากๆเลยนะครับผม นำตัวอย่างออกมาให้ดูนะครับก็คือลักษณะแบบนี้ นะครับ นี่ โอเค ครับ นี่ ช่วยกันหาจุดวิกฤตครับว่าเฮ้ยจุดวิกฤตของขาวมันอยู่ที่ไหนดี นะครับ เอาได้ไหมครับ เป็นจุดสำคัญครับแผลตัดเราก็มีนะเราต้องระวังเรื่องแผลตัดด้วย แต่สถานการณ์อย่างนี้ครับเราเรียกว่าการโจมตีเพราะฉะนั้นการโจมตีคือการ
แวะเข้ามาทักทายครับพี่ชาย
อันไหนนะครับ อ๋อแวะเข้ามาทักทายนะครับโอเค500 GM point นะครับสีแพร <laughs> โอเคครับมาเลย Q13 โอเค นะครับคุณแม่บอก Q13 13นะครับ Q13 อยู่นี่นะ เป็นยังไงเอ่ย ถูกไหม เกตว่าไงครับเกต การโจมตีนี้บางทีน้องเกตบอกว่าอาจจะไม่ได้อยู่หน้าจอนะครับลองเข้ามาดู
Q12
Q12 โอเคถูกต้องนะครับตรงนี้สำคัญมากนะครับการเดินที่จุดวิกฤตหมายความว่าอะไรครับเมื่อเราได้โจมตีเขานะครับนี่ถ้าสมมติว่าหมากดำได้โจมตี ถ้าหมากขาวเชื่อมเห็นไหมครับรูปร่างออกมาแบบแย่มากเลยแล้วเราก็เชื่อมรักษาแผลตัดสุดท้ายเวลาเขาหนีนะครับอย่างเงี้ยเขาจะช่วยเราสร้างบ้านเองอัตโนมัติครับ เห็นไหมครับแบบนี้ก็คือเราจะได้พื้นที่กลับมาแบบ อย่างนี้นี่คือพื้นที่ที่เราได้แล้วก็ตรงนี้นะครับพื้นที่ที่เราได้ ส่วนหมากขาวเองเป็นได้แค่เส้นครับตอนนี้กลายเป็นแค่มังกรครับ มังกรหนีได้อย่างเดียวครับแต่ยังไม่มีพื้นที่อนาคตอันตรายมากๆเห็นไหมครับนี่คือตัวอย่างของเรื่องการแบบว่าหาจุดสำคัญหาจุดวิกฤตครับแต่ถ้าสมมติว่าคู่ต่อสู้ทำยังไงดีคู่ต่อสู้เขาบอกว่าเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เดินรูปร่างอย่างนี้เขาโจมตีเราอย่างนี้ครับเราก็แค่เชื่อมสุดท้ายเขาก็ ต้องรักษาแผลตัดเห็นไหมครับแบบนี้ก็จะกลายเป็นการถูกโจมตีโดยที่ หมากขาวหาวิธีการป้องกันไม่ได้นั้นจำไว้ครับว่าการโจมตีคือการป้องกันที่ดีที่สุดเกิดเหตุผลแบบนี้ครับเมื่อเขาหนีเราจะ save ครับเมื่อเขาหนีเราจะ save เห็นไหมครับเราจะป้องกันแผลตัดของเราไปได้เรื่อยๆและพื้นที่ของเราก็จะมากขึ้นต่อให้เขาพยายามบุกแค่ไหนเนี่ยครับเห็นไหมครับแล้วเราเนี่ยโอ้เสียเปรียบสุดๆเลยครับเราเสียเปรียบสุดๆเลย แต่สุดท้ายครับสิ่งที่เขาได้กับสิ่งที่เราได้มันต่างกันเยอะมากครับเช่นอย่างเงี้ยเห็นไหมครับอย่างเงี้ยครับก็แสดงถึงความแตกต่างในเรื่องของผลลัพธ์ครับ ใครที่เคยไล่ฆ่าเพื่อที่จะฆ่าเขาเคยไล่โจมตีเพื่อจะจับกินเขาเปลี่ยนใหม่ครับปรับที่ความคิดเลยครับการโจมตีไม่ใช่การจับกิน การโจมตีไม่ใช่การจับกินครับการโจมตีคือการป้องกันการโจมตีคือการเล่นเพื่อค้ากำไรครับคอนเซ็ปต์มันมีแค่นั้นเล่นเพื่อค้ากำไรเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาดิ้นหนีดิ้นสร้างรอด เรา จะเข้าไปเพื่อค้ากำไรเขานะครับเหมือนการเทคโอเวอร์ครับ เหมือนการซื้อกิจการเขาเลยนะครับเพราะว่าเขาจะต้องแบบขาดทุนมากๆเราจะซื้อในราคาที่ถูกครับงั้นนี่ไงเขาได้5แต้มเราได้20แต้มแบบนี้เราซื้อถูกมากครับถือว่าหุ้นนี้กำไรดีนะครับซื้อได้นะครับสถานการณ์อีกแบบหนึ่งนะครับซึ่งเราเจอบ่อยๆมากๆเลย นะครับซึ่งเราเจอบ่อยๆมากๆเลย นะครับ <laughs> จริงครับคุณเมย์ต้องพยายามเปลี่ยนครับถ้ามองเรื่องตรงนี้ขึ้นมาได้เมื่อไหร่ผมบอกเลยนะถ้ามองแล้วเก็ตเรื่องนี้ขึ้นมาได้เมื่อไหร่ High Q ที่บอกว่าเป็นแบบ High Q แบบ 4Q 3Q 2Q นะครับผมบอกเลยครับ เป็นอะไรที่ง่ายมากๆให้น้องๆนะครับให้น้องๆให้ลูกชายเราครับ2คนนะครับพอขึ้นมาเป็น low Q แล้วเนี่ยให้เขาเรียนเรื่องการโจมตีได้เลยนะครับเพราะว่าในกลุ่มของ low Q เนี่ยเขาสามารถที่จะเรียนรู้เรื่องพวกนี้ได้นะครับอ่ะมาดูเชฟตรงนี้ครับทำยังไงดีเราถึงจะโจมตีจุดวิกฤตของเขาได้ครับจุดวิกฤตคือการเดินเพื่อ ลดทอนครับจุดวิกฤตคือการโจมตีเพื่อทำให้เขาอึดอัดแล้วเขาไม่มีห้อง ยังไงดีครับ ได้ไหมครับ โอเค N16 นะครับ N16 โอเค คุณเมย์เริ่มมองเห็นจุดสำคัญนะครับคุณเกตน่าจะเห็นไหม โอเคเม็ดนี้ไม่น่าพลาดนะครับ
คิดว่า N16 เหมือนกันนะ
โอเคครับผมจุดนี้นะครับเป็นจุดวิกฤตซึ่งถ้าเขาเดินจำไว้นะครับถ้าหมากของคู่ต่อสู้เดินก่อนเนี่ยเขาจะรอดเลย คือเขาจะมีห้องนะครับเนี่ย1ห้องและ2ห้องอันนี้โอกาสเขาจะสูงมากนะครับ แต่แน่นอนครับตาต่อไปเป็นตาหมากดำเราต้องโจมตี ถ้าเขาเชื่อมนะครับเรากระโดดออกเห็นไหมครับเขาก็จะรักษาแผลครับแล้วเราก็จะ ถอยกลับไปแบบนี้เห็นไหมครับกลุ่มนี้ไม่มีแต้มหรือถ้าเราไม่อยากถอยใช่ไหมเราก็แกล้งล้อมจากฝั่งนี้ครับ พอเขากระโดดหนี เราก็ค่อยยืนเห็นไหมครับแบบนี้นี่คือการเล่นแบบธรรมชาติครับ น้ำไหลนะครับเล่นแบบน้ำไหลครับเล่นแบบ ฝนอะไรนะ ลมพัดน้ำไหลอะไรประมาณนั้นนะครับก็คือเราอยากจะสร้างบ้านฝั่งนี้ดูนะครับ เราอยากจะสร้างบ้านฝั่งนี้ครับ ถ้าเราเดินสร้างบ้านทันทีเราก็จะกลายเป็นแบบคนต่างชาติใช่ไหมเป็นแบบพวกยุโรปอะไรแบบนี้แต่ถ้าเราแบบว่าอยากที่จะเป็นแบบ ยอดฝีมือเราจงจำไว้นะครับเราต้องบีบบังคับเขาให้เขาช่วยเราสร้างพื้นที่ ดูเม็ดนี้นะครับนี่ดำหนึ่งเนี่ย ช่วยให้ขาวกระโดดเห็นไหมครับบังคับเขาให้กระโดดครับถ้าเขาบอกว่าเขาอยากเดินนี้เราล้อมได้อย่างนี้เราดี นะครับก็เป็นลักษณะนี้เห็นไหม นะเป็นลักษณะนี้เป็นลักษณะนี้เราก็จะล้อมเห็นไหมครับพอเขาเดินลอดโอเคเขาเดินลอดเราเดินออกมาอย่างนี้เห็นไหมครับหมากดำก็จะโอ้โหมหาศาลออกมาด้านนอกเลยมันคือมหาสมุทรครับต่อให้ขาวลอดได้ขาวก็ขาดทุนถูกไหมอย่างเงี้ยสมมติขาวยืนลอดได้นะอะไรก็ได้เนี่ยดำเดินดำเดินขาวรับหมดเห็นไหมครับสุดท้ายเนี่ยนับแต้ม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13ตีไปว่ามี13แต้มถ้าใครยังไม่ได้เรียนเรื่องเทคนิคการประเมินพื้นที่อย่าลืมนะครับก็ไปเรียนประเมินพื้นที่กันได้นะครับนี่คือแต้มที่เขาหายไปใช่ไหมครับเขาจะเหลืออย่างเงี้ย2 4 6 8 10 11แต้มแต่ตรงเนี้ยผมไม่รู้ว่าเป็นใครไงถ้ารู้ว่าตรงนี้เป็นขาวอ่ะ2เม็ดนี้ก็จะกลายเป็นแต้มด้วยก็จะกลายเป็น13แต้มนะครับนี่ก็คือสิ่งที่เราสามารถที่จะเรียนรู้ตรงนี้ได้แต่หมากดำล่ะครับเนี่ย หมากดำมันมีโครงสร้างออกมาเยอะมากมายเขาเรียกว่ามีอนาคตที่กว้างไกลนะครับมันเลยทำให้เรามองเห็นโอกาสในอนาคตสำหรับหมาก ดำได้นะครับหรือคู่ต่อสู้แบบว่าไม่สนใจเลยนะครับหรือคู่ต่อสู้ไม่สนใจเลยนี่ครับก็ ทิ้งมือไปเล่นที่อื่นทิ้งมือไปเล่นที่อื่นเห็นไหมครับล้อมอย่างเงี้ยเราก็สามารถตัดได้เห็นไหมครับตัดเขาเชื่อมเรากิน อย่างเงี้ยครับเขาก็บ้านไม่มีกลายเป็นคนที่ต้องวิ่งหนีอย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นการวิ่งหนีนะครับวิ่งหนีแบบหัวซุกหัวซุนเลย นะครับมันก็จะไม่ค่อยดีสำหรับขาวเพราะว่าขาวไม่มีฐานการโจมตีที่จำเป็นนะครับมันจะมีหลักการโจมตีอยู่เดี๋ยวผมจะพูด ในช่วงต่อไปนะครับอันนี้เป็น วิธีการเทคนิคพื้นฐานในการโจมตีนะครับเราเรียกว่าการโจมตีที่จุดวิกฤตครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะเริ่มมองเห็นแล้วว่าเฮ้ยการโจมตีในจุดแรกเนี่ยมันเป็นจุดที่สำคัญขนาดไหนถ้าเราได้เรียนรู้มันใช่ไหมครับยังเขาเรียกว่าพอเราเข้ามาถึงตรงจุดของการเดินการโจมตีเรื่องราวพวกนี้นะครับ สุดต่อไปนะครับซึ่งเราเนี่ยหลายๆคนอาจจะรู้สึกแบบว่าเฮ้ยเราไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงกับมันเราไม่รู้ว่าเราจะ เขาเรียกว่าเอาความได้เปรียบหรือชิงความได้เปรียบตรงนี้ยังไงนะครับเพราะฉะนั้นให้เราเข้าใจถึงคำว่าการค้นหาจุดวิกฤตก่อนนะครับแล้วเราเนี่ยก็จะได้เรียนรู้ในจุดของการโจมตีต่างๆขึ้นมาซึ่งมันจะกลายเป็นเทคนิคการโจมตี อีกครั้งนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดถึงใน part ต่อไป part นี้เราพูดถึงเรื่องของการโจมตีที่จุดวิกฤตก่อนนะครับ